ผมจะขออวดเก่งต่อคุณผู้ชมก่อนว่าเสื้อตัวนี้สีส้มสวยไหมครับอาจารย์ปีเตอร์อาจารย์ปีเตอร์ช่วยความสนใจสนใจหน่อยสิครับสวยไหมเสื้อตัวนี้
สีส้มมาจากอะไรป่ะ
อืม
คุณเป็นพวกปรองดองนะครับ
เหลืองผสมกับ
เหลืองบวกแดง
มันเป็นส้มจริงเหรอ
กลายเป็นส้มนะครับเนี่ยเป็นพวกปรองดองแห่งชาติเนี่ยผมก็ตบขอตบมือให้กันจริงๆเนี่ย
จริงเหรอ ไม่ชอบอ่ะ
เออ
เพราะว่าส้มเสื้อฮอลแลนด์มาจากราชวงศ์ออเรนจ์อัศวินสีส้มเวลาใครไปรบแล้วกลับมามีวีรกรรมทำความดีมอบตาอะไรบางอย่างให้
อ่า
แต่อาจารย์ปีเตอร์ครับเรามานั่งดูซิว่ายูโรเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ยูโรแต่ถ้าเกิดว่ายูโรคัสตาร์ดเค้กมันก็เป็นแค่แป้ง
อ่า <laughs> คุณเนี่ยลากได้ดีจริงๆแล้วยูโรคัสตาร์ดเค้กมาไงวะ
แล้วเขาไม่ให้ผมกินอ่ะ
อะแหมยูโรคัสตาร์ดเค้กนี่มันบ่งบอกคุณเฉพาะเลยนะเพราะไส้มันสีเหลือง
<laughs> อ่าอันนี้สุดยอดเลยแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเสื้อแต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีแตกต่างไปเช่นเสื้อเยอรมันเนี่ยเดี๋ยวบอกอาจารย์ปีเตอร์ก่อนคือเอ่อเยอรมันแต่ก่อนมันทำสงครามไว้เยอะนาซีมันโหดเหี้ยมฆ่ายิวฆ่านู่นเขาก็เลยแบนทั่วโลกว่าไม่ให้เล่นฟุตบอลระดับนานาชาติ
อืม อืม อืม
ฟีฟ่าเลยบอกว่าถ้าเยอรมันจะกลับมาเล่นฟุตบอลระดับนานาชาติ
อืม
คุณต้องหาทีมสักทีมในโลกนี้มาอุ่นเครื่องเพื่อสร้างโปรไฟล์หรือวงเล็บตอแหลก็คือสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาให้รู้ว่าเอออย่างน้อยก็มีประเทศหนึ่งเขาต้อนรับคุณนะเยอรมันก็เลยเดินทางทั่วโลกขออุ่นเครื่องอังกฤษบอก I hate you ไม่เตะแคนาดาบอกไม่เอา นู่นนี่ก็ไม่เอาหมด ภายใต้ความรู้สึกที่ว่าฉันคงไม่มีใครมาเตะแล้ว มารดามีอยู่ประเทศหนึ่งชื่อว่าไอร์แลนด์
อ่า อ่า
เจ้าของฉายายักษ์เขียว
อ่า
ไอร์แลนด์เนี่ยใส่เสื้อสีเขียว
อืม
ก็มาเตะกับนาซีมาเตะกับเยอรมันเยอรมันเลยได้กลับมาสู่บอลโลกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไอร์แลนด์มาเป็นตัวเหมือนรองรับ
อืม อืม
จบแล้วสุดท้ายคือ พอเยอรมันจะเตะฟุตบอลโลกก็เลยประกาศเป็นทางการว่านับจากนี้เป็นต้นไปเสื้อทีมเยือนเยอรมันจะต้องเป็นสีเขียวเพื่อเป็นการรำลึกคารวะแก่ทีมไอร์แลนด์ ถ้าอาจารย์เป็นทีมฟุตบอล อาจารย์อยากจะใช้เสื้อสีอะไร
อืม
เช่นถ้าเป็นสีฟ้าอ่อนก็เป็นทีมโพไซดอนยูไนเต็ด
โอ้โหมาได้ไงวะเนี่ย
พาเช พอพาเช
มาได้ไงเนี่ยงงเลยโอ้โหจากไทยแลนด์มาเป็นโพไซดอนเนี่ยมะ
อ่ะสุดยอดสุดยอดนะ สุดสุดยอด โพไซดอน
โอ้โห
อันนี้สุดยอดอันนี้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  thinking อันนี้ thinking
เทพเจ้าแห่งน้ำ
อันนี้ thinking ต้องคิดต้องคิด
ตามไม่ทันเลยนะเนี่ยสุดยอดตามไม่ทันเลยแต่ผม
สุดยอดนะ สุดยอดนะ ไม่งั้นจะได้
ผมคิดไปคิดมาสิ่งที่คุณเกียงพูดมีเหตุผลนะ คือผมชอบเยอรมันมากอย่างน้อยที่สุดเขาให้ความรำลึกถึงคนที่มีบุญคุณต่อเขา และเขากลับไปถึงจุดกำเนิดเสมอและรีมายตรงนี้ประเด็นเนี่ย เราในประเทศไทยเนี่ยเรามีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่สำคัญมากเลย
ว่า
เราลืมกับพืชของเรายัง
นี่พูด
เรามักจะลืมกำพืชของเรานะ นะและเสร็จแล้วกลายเป็นอะไรเรื่องคำพืชต่างๆเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยเราต้องถอยหลังกลับไปเรามีปัญหาปั๊บเนี่ยเราต้องถอยกลับไปประวัติศาสตร์ว่าเราเคยมีพื้นฐานแข็งแข็งแรงเรื่องอะไรบ้างเราดึงเอาเรื่องความแข็งแรงมาใช้การใช่ป่ะ ทีนี้ตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่เยอรมันสอนเรานะเรามีประเทศไทยเรามีอะไรเยอะแยะที่แข็งแรงมากนะยกตัวอย่างเช่นผ้าไหมเราแข็งแรง
ของเขา โอ้ตะกร้าหวายก็แข็งแรง
อืมผ้าไหมนะครับโดยเฉพาะนะครับเราไปปล่อยให้ ชาติต่างชาตินะครับมาใช้ชื่อเป็นผ้าไหมไทยขึ้นมาเนี่ยเราควรจะปล่อยไหมเราควรจะมาพัฒนาผ้าไหมไทยกลับมาสู่ความเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยไทยเปล่า
งั้นถ้ามีการสร้าง ทีมฟุตบอลไปแข่งบอลโลกนะครับ เราควรจะใช้ผ้าไหมมาผสมในตัวเสื้อบอลไหมของเขาเป็นนวัตกรรมอินโนเวชั่นได้ระบายเหงื่อ
สบายมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับเพียงแต่ว่าประเทศไทยนะเราหยุดพัฒนาเรื่องผ้าไหมมานานแล้วของเราเป็นผ้าไหมสี่เส้นเดี๋ยวนี้ลงไปถึงสองเส้นเหลือหนึ่งเส้นแล้วหนึ่งเส้นในระบายอากาศได้สบายมากเลยเพียงแต่ว่าเราหยุดการพัฒนาตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นกลับมานี้เราควรจะหันหน้าหันตาเนี่ยนะมาพัฒนาอุตสาหกรรมผ้าไหมไหมและทีนี้เมื่อเราถึงเวลาที่เราจะไปไปไปชั้นชั้นที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ภูมิใจว่าเราจะใส่ผ้าไหมไทยไป
ดีเราจะลุยต่อไปเราจะไม่สนใจถ้าญี่ปุ่นประกาศตัวเชียร์ว่านิปปอนนิปปอนซามูไรบลูผมคิดสโลแกนให้อันหนึ่ง
ว่า
ลองครับผ้าไหมใช่ปะ
อืม
จะซื้อผ้าแพรไปทำไมถ้าเรามีผ้าไหมอยู่ในมือ
โอ้โหอันนี้ยอม
คมมะ
ยกนิ้วให้ สุดยอด